สวัสดีค่ะ ของล้ม เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ยปิยสมากิระสัทธานนท์นะเจ้าค่ะ ดูซิดูซิดูซิ ดูซิเออเดี๋ยวนะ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  แป๊บหนึ่งปักหมุดก่อน ใครว่า เงิน ซื้อ สุขภาพ ที่ดี ไม่ได้ ใช่ไหม เนาะ ปักหมุดกันเนาะปักหมุดกันนะ เอ๊ ปักหมุดปุ๊บอ่าโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้องไลฟ์สดก่อนเนอะถึงจะพิมพ์แล้วก็ปักหมุดได้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะพบเจอกับปุ้ยปิยสมากิรัสธานนท์นะคะอ่า เฟซบุ๊กอ่ะทำไมคะ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะแล้วก็ add ไลน์มาได้กันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง ห้า ห้า นะคะฟิลเตอร์ไม่มีให้ปิยสมาใช้เลยปิยสมาร้องไห้มากนะคะ ทำไมเป็นอย่างนั้น ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะฟิลเตอร์สีเขียวที่ปุ้ยใช้อยู่ประจำเนี่ยมาเห็นหน้าสดเลย <laughs> หน้าสดที่ว่า โอ้ยใช้เอ่อ หน้าสดมากทุกคนหน้าสดมากอายนะคะกินกาแฟดีกว่าเขินนะคะโอ้ยกินไปแล้วเมื่อเช้าตอนสวดมนต์ตื่นมาก็คือหิวเลยนะคะแล้วก็ไม่กล้ากินไม่กล้ากินตัวนี้เพราะว่าจะไปช่วยในระบบเผาผลาญทำให้เราหิวมากกว่าเดิมแล้วก็ยังไม่กล้ากินตัวนี้เมื่อเช้าก็คือกินได้แค่กาแฟตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะคะทีนี้กินไปสวดมนต์ไปจิบไปให้มันหายหิวแล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยแล้วก็ไปสวดไอ้ไปไปใส่บาตรกลับมาก็หิวอีกไปใส่บาตรไปเซเว่นมันใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงตื่นมาตีห้าเนาะตื่นมาตีห้านะคะสวดมนต์หกโมง โอ้สองชั่วโมงนะหิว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 แล้วก็จัดกาแฟอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อที่อะไรเพื่อที่เวลาเราหิวมากๆแล้วถ้าเราไปกินข้าวเลยอ่ะมันก็จะทำให้เราอ่ะกินเยอะขึ้นนะคะ <coughs> ทำให้เรากินเยอะขึ้น เป็นสองเท่าเพราะฉะนั้นเราต้องตัดกำลังด้วยตัวดักจับแป้งดักจับคาร์โบไฮเดรตเพราะว่าข้าวขาวที่ปุ้ยกินเนี่ยมันเป็นคาร์โบไฮเดรตและแป้งเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเรากินช่วงนี้เยอะไปอ่ะมันก็จะทำให้เราอ่ะออกข้างนะคะเพราะว่ามันเข้าร่างกายแล้วมันก็จะแปรสภาพไปเป็นน้ำตาลนะทุกคนแต่ถ้าใครที่ไม่อยาก มีห่วงยางไม่อยากมีอ๋อเซลลูไลท์ที่ต้นขาอะไรเงี้ยให้ทานข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวกล้องแทนนะคะทุกคนตัวนี้จะไม่ทำให้หน้าท้องล่างมีเลยนะคะแต่ถ้าอยากหุ่นลีนเร็วๆอ่ะเออถ้าอยากหุ่นลีนเร็วๆให้ทุกคนนะคะออกกำลังกายนะคะแล้วก็กินโปรตีนให้เพียงพอ ทีนี้ทุกคนส่วนมากก็จะพูดว่าอะไรรู้ป่ะ คนมีตังอ่ะ ขนาดมีตังขนาดไหนก็ซื้อสุขภาพไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหุยจริงๆทุกคนจริงๆแล้วซื้อทุกคนได้มาเจอปุ้ยแล้วอะซื้อสุขภาพได้นะ เพียงแค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทซื้อสุขภาพที่ดีได้นะคะ ส่วนมากจะไปแก้ไขที่ไหนรู้ป่ะ ไปแก้ไขที่ปลายเหตุ ปลายเหตุคืออะไร ปลายเหตุคืออะไร ปลายเหตุคือไปซื้อยาหมออะปวดหัว ปวดไมเกรน ปวดไมเกรน ปวดกระดูก ปวดเกา เป็นกรดไหลย้อน ก็ไปหาหมอแล้วก็เอา ยากินแก้ แก้ กรดไหลย้อน แก้ปวดท้อง แก้โรคกระเพาะ เออ แก้อะไรนะ ริดสีดวงทวารหนัก แก้ แล้วก็ยาคลายเส้น อ่ะ แม่ปุ้ยเป็นกระดูกทับเส้นก็ไปซื้อยา ซื้อน็อกซ่ามากิน อะไรอย่างนี้ ใช่ไหม ก็คือมันแก้ แก้ที่ปลายเหตุเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ต้นเหตุของอาการเหล่านี้คืออะไรรู้ไหมทุกคน ต้นเหตุของอาการที่ว่าเป็นโรคเกาต์ เป็นริดสีดวงทวารหนัก เป็นออกระดูกทับเส้น เป็นอะไรอย่างเงี้ย คือร่างกายเราอะขาดคอลลาเจนและกินหวาน ขาดโปรตีนและกินหวานนะคะ แต่ถ้าถามว่าในร่างกายเรามีเอนไซม์ไหม มี มีโปรตีนไหม มี มีคาร์โบไฮเดรต เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะ คอลลาเจนไหม มี เพียงแต่ว่า เราผลิตไม่ทันในการใช้ในแต่ละวันไง เพราะฉะนั้นเราควรหาอาหารเสริมเข้าไปเติมเต็มให้เราใช้เพียงพอในแต่ละวัน ในทุกๆวันนะคะ เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ การคุมอาหารคือคุมอะไร ไม่ใช่กินน้อยนะ กินให้อิ่ม กินให้อิ่มให้พอดีอิ่ม แต่การคุมอาหารของปุ้ยคือ ไม่กินหวาน อ่า ไม่กินรสหวานจัด คือ อุ๊ย พูดดังไปไหมอะ พูดดังไปไหมลูกยังไม่ตื่น <laughs> ยิ่ง ยิ่งพูดยิ่งใส่อารมณ์ เออ มันมันมากทุกคน ถ้าทุกคนมาไลฟ์สดแล้วมันจะมันมากนะ <laughs> มันจะแบบเฮ้ยสนุกทุกคน เออ การคุมอาหารคือไม่ใช่อด อาหาร การคุมอาหารคือ ไม่กินหวานมาก กินหวานในปริมาณที่พอดี คือทุก คือถามว่าน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตเป็นสิ่งจำเป็นต่อร่างกายไหม เป็น แต่ถ้าเราทานมากเกินไปมันก็เป็นโทษต่อร่างกายนะ เออ คือถ้าเรากินน้ำตาลมากๆไปบวกกับที่เรามีโปรตีนในร่างกายอยู่แล้วนะ เออ เราโปรตีนในที่นี้คือไม่ใช่โปรตีนพืชนะ เออ เป็นโปรตีนสัตว์ที่เรากินเข้าไป ไข่ ไก่อะไรอย่างนี้เนาะ ปลาอะไรอย่างนี้ที่เป็นโปรตีนนะ เออ แล้วถ้ามันไปบวกกัน แล้วถ้าน้ำตาลมันเยอะเกิน เออ เยอะมากๆ มันก็จะทำให้ร่างกายทรุดโทรม ทุกคนนึก นึกถึงการเป็นสนิมไหม อ่า การเป็นสนิม เมื่อเป็นสนิมเกาะ พอสนิมมันค่อยๆกินทีละจุดละจุดละจุดเนาะ อ่า สนิมมันค่อยๆกินทีละจุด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  แล้ววันหนึ่งมันก็ผุพังขึ้นมา ซ่อมแซมยังไง ไปหาหมอใช่ไหม เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ตัวแล้วเราควรงดหวานมากๆ เออ งดหวานมากๆ งด ถามว่ากินได้ไหม มันก็กินได้ในแค่พอเราแบบหายอยากพอนะทุกคน เออ ไม่ ไม่สนับสนุนให้กินเยอะ เพราะว่าจะทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมเร็ว แก่เร็วผิวหนังเหี่ยวนะคะ ผมร่วงนะคะ ผิวแห้งเหี่ยวนะคะ เออ ทีนี้ควรหาอาหารเสริมที่มันบำรุงร่างกายมากินนะ มากินเพื่อที่อะไร เพื่อที่จะเราอะเวลาเราอายุเยอะไปอะเวลาเราอายุเยอะมากๆเนี่ย เราจะได้ไม่แบบไม่กระดูกเปราะ เออ ไม่แบบว่าหมดเรี่ยวแรงโดยแบบ ก่อนวัยนะคะ เออ ถ้าเราก็จะเราจะชราภาพยังแข็งแรงนะ เราจะไม่แบบว่าล้มป่วยก่อนวัยที่แบบว่า เฮ้ย ฉันยังไม่ถึงแบบ เจ็ดสิบเลย ฉันก็แบบป่วยนอนติดเตียงแล้วอันนี้ไม่เอานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นคนแก่ที่แข็งแรงนะคะ ออกกำลังกายทานอาหารที่ ดีมีประโยชน์ก็คือไม่เน้นหวาน ไม่เน้นรสจัดนะคะ น้ำมะพร้าวน้ำกระเจี๊ยบอะไรอย่างนี้ไม่ไม่อยากให้ทุกคนได้เข้าถึงน้ำเต้าหู้ ไม่อยากให้ทุกคนได้เข้าถึงเลยนะคะ ลูกเดืองลูกเดือยอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่ามันก็จะมีเหตุ มันก็มีปัจจัยส่วนหนึ่งแหละที่มันจะทำให้เราสุขภาพแย่ลงนะคะ อืม และทีนี้ควรหาผลิตภัณฑ์ที่เป็น ธรรมชาติจริงๆ ไม่มีสารตกค้างนะคะ ดูกันดีๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ถ้าใครสนใจโปรตีนที่ปุ้ยแนะนำอยู่ อาหารเสริมที่ปุ้ยแนะนำอยู่นะคะ เอ่อ อยากแนะนำให้ ดูบัตรตัวแทนเลย ขอดูบัตรตัวแทนเลย ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็เช็คทางบริษัทได้เลยนะคะว่าคนนี้เป็นตัวแทนของสายไหน เป็นตัวแทนของบริษัทจริงไหม ให้ทุกคนเช็คเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งสิทธิพิเศษของลูกค้านะคะ เพราะว่าใครจะมาอยากซื้อของปลอม เสียเงินทั้งทีนะ เอางี้แล้วกัน ถ้าใครขายล็อตขายต่ำกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ ใครขายต่ำกว่า สองร้อยแปดสิบ กาแฟน่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปซื้อ อืม ยอมลงทุนเสียเงินที่แพงกว่าแล้วมันได้ของจริงแล้วมันดีต่อสุขภาพ ทำไมปุ้ยถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมา เมื่อคืนปุ้ยดูในแอป TikTok ว่าเขาแกะดูเลยนะว่าซื้อตัวนี้มาแล้วแบบ อ่า เป็นสีเหลืองกับสีเขียว เออสีไม่ไม่สีเขียวสีม่วงอะไรประมาณนี้ ซึ่งแต่ปุ้ยแต่ปุ้ยเข้าไปอ่านคอมเมนต์ปุ้ยก็ไม่รู้ว่าสีเหลืองกับสีม่วงเนี่ยอันไหน มันเป็นอาหารเสริมชนิดหนึ่งนะ ไม่ใช่ของปุ้ยนะ สีเหลืองกับสีม่วงเนี่ย แต่ปุ้ยเข้าไปอ่านคอมเมนต์ปุ้ยก็ไม่รู้ว่าอันไหนอ่ะมันเป็นของปลอม เพราะฉะนั้น เขาก็ก็คือคือคือทุกคนในในคอมเมนต์ก็จะบอกว่ายอมเสียเงินแพงกว่า เออยอมเสียเงินแพงกว่าเพื่อที่จะซื้อของแท้แล้วมันได้สิ่งที่ดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเออแล้วทำไม ต้องดูแลสุขภาพนะคะ ทุกคนเคยเห็นแบบเราอยากเป็นเบาหวานไหม ไม่อยากเป็น เราอยากเป็นภูมิแพ้ไหม เราอยากกระดูกเปราะไหม ก็ไม่เป็นนะ เราอยากปวดท้องประจำเดือนไหม ไม่มีใครอยากเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ไม่ดราม่านะคะ ใครดราม่าเลื่อนผ่านนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น ใครดราม่าว่าอาหารเสริมของปุ้ยอ่ะมันช่วยได้ทุกโรคจริงไหม มันไม่ใช่ยาที่รักษาโรค เออ อาหารเสริมของปุ้ยไม่ใช่ยารักษาโรค แต่เป็นโปรตีนที่เข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เข้าไปทดแทนในสิ่งที่ร่างกายของคุณอะได้ใช้หมดไป และทำไมต้องกินทุกวัน กินทุกวันแล้วเป็นโปรตีนเกินไหม ไม่เป็น โปรตีนเกินโปรตีนรั่วเกิดจากอะไร เกิดจากไตของคุณนะ ทำงานไตของคุณน่ะทำมันเสื่อมจากการกินหวานมาก กินเค็มมาก กินอาหารรสจัดมาก ไม่ดูแลสุขภาพ สวัสดีค่ะคุณแม่ นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ดราม่านะว่า เออ สิ่งที่ปุ้ยโพสต์ไปอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดมาจากหัวและโฆษณาเกินจริง สิ่งที่ปุ้ยโพสต์ไปอ่ะ มันมีหลักฐานชัดเจนนะคะ ซึ่งมีคนออกมายืนยัน มีคนออกมาพูดใต้โพสต์ว่า อ่า ฉัน อ่า กิน กินโปรตีนแล้วแบบ เฮ้ย เลือดจางที่เป็นอะดีขึ้น อ่า กินโปรตีนแล้ว กระดูกทับเส้นแล้วดีขึ้น อันนี้คือแม่ปุ้ยยืนยันได้เลยนะคะ ปุ้ยเป็นลูกปุ้ยไม่โม้ ไม่โกหกด้วยนะคะ ถ้าเราขายของด้วยการโกหก เราจะไม่ได้มีจนจุดจุดนี้นะ ถ้าปุ้ยขายของด้วยการโกหก ปุ้ยจะมีไม่มีมาจุดนี้ ไม่สามารถที่จะขายกาแฟหนึ่งร้อยได้ ไม่สามารถที่จะเปิดบินต่างๆได้ครบทุกตัวนะคะ ปุ้ยขายแต่ความจริงนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้ทำตามที่ปุ้ยพูดที่แนะนำก็จะไม่เห็นผล ก็จะมีคนบอกว่ากินกาแฟไปกล่องหนึ่งไม่เห็นเห็นผลเหมือนที่ปุ้ยพูดเลย ปุ้ยพูด แต่ทีนี้คุณไม่เข้าใจว่าคุณสะสมไขมันในร่างกายมากี่เดือนกี่ปีแล้ว กาแฟหนึ่งกล่อง แล้วคุณเอากาแฟไปหนึ่งกล่องใช่ไหม คุณไม่ออกกำลังกาย คุณไม่คุมอาหาร คุณได้แต่ทานกาแฟ แล้วมันไม่ยุบจริงไหมจริง ถ้าตัวปุ้ยทานกาแฟอ่ะสมมติว่าปุ้ยอ้วนมากๆ ปุ้ยน้ำหนักเกินมากๆ แล้วปุ้ยมาทานกาแฟอย่างเดียว แล้วไม่ออกกำลังกายไม่คุมหวานมันนมเนย ถามว่าปุ้ยจะผอมไหม มันก็ไม่ผอมนะคะ ไม่ผอม เพราะฉะนั้นปุ้ยพูดกับลูกค้า ปุ้ยพูดด้วยหลักความจริงเลยว่าได้คุมอาหารไหมได้ออกกำลังกายไหมนะคะ แล้วนี่ทีนี้ปุ้ยก็เลยถามว่าปุ้ยคุณลูกค้าต้องการกล่องที่สองไหมเพื่อที่จะให้มันดีขึ้น เขาก็บอกไม่เห็นจะเห็นผลเลย อ๋อ ถ้าคุณลูกค้ากินกล่องเดียวก็ไม่เห็นผลค่ะ คือปุ้ยไม่ได้แบบมาเฮ้ยพี่มันต้องเห็นผลไง คือปุ้ยไม่พูดแบบนี้ ปุ้ยไม่ได้พูดแบบนี้ ปุ้ยขายความจริง ถ้าคุณลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมการกิน ถามว่าคุณกินสิบกล่องลดไหม มันก็ไม่ลดนะคะ เพราะว่าคุณยังกินหวานมันนมเนยกินตามใจปากอยู่นะคะ เพียงแต่กาแฟตัวนี้เขาจะไปช่วยเรื่องอะไร ช่วยในระบบเผาผลาญ ใช่ระบบเผาผลาญ แต่ทีนี้คุณสะสมมา คุณสะสมไขมันมา แล้วอาจจะวันหนึ่งคุณอาจจะกินสะสมไขมันเกินในในการที่ระบบเผาผลาญจะทำงานให้คุณได้นะคะ ซึ่งกินแค่กาแฟตัวเดียวไง คุณไม่ได้แบบว่ามีแบบ อ่า ถ้า ถ้าสามตัวเนี้ย ถ้าสามตัวเนี้ยไปช่วยคุณได้ ได้แน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าคุณต้องช่วยตัวเองด้วยนะ ในเรื่องของการออกกำลังกาย การคุมอาหารนะคะ ยังไม่ได้ใส่ปากสักทีเลย เมาส์อยู่นั่นแหละ แป๊บหนึ่งค่ะ เมาส์เพลินเกินห้ามใจนะคะ ยิ่งยิ่งคุยก็ยิ่งมันว้าโชว์หุ่น โชว์หุ่น <laughs> พระสวามีโชว์หุ่นกลางไลฟ์สด <laughs> โชว์พุงโชว์พุง <laughs> นะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทซื้อคุณสุขภาพที่ดีได้ เพียงแต่ว่าคุณลูกค้าโปรด โปรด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 เปิดใจนะคะ ฟังคำแนะนำจากปุ้ยแล้วคุณจะหุ่นดี ถามว่าหนึ่งกล่องอะหุ่นดีได้ไหมได้ ถ้าคุณฟังคำแนะนำจากปุ้ยนะคะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะอยากลดหุ่น ลดหุ่นในที่นี้ไม่ใช่น้ำหนักที่ลดลง เป็นหุ่นที่ดีขึ้น คือเอวกระชับแขนเล็กนะ หุ่นลีนลงนะคะ เพราะฉะนั้นเราถ้าใครไปโฟกัสที่น้ำหนักตรงตาชั่งไม่ไม่ไม่ถูกต้องนะ อันนั้นมันเป็นการลดกล้ามเนื้อ เออ ถ้าลดกล้ามเนื้อมันก็จะเป็นอันตรายเพราะกล้ามเนื้อมีความสำคัญต่อร่างกายมากนะคะ ถ้ากล้ามเนื้อลดลงร่างกายเราก็จะไม่แข็งแรงไม่โอเคนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นให้ลดไขมันนะ ลดไขมันลดยังไง ลดไขมันลดยังไงนะ ออกกำลังกาย ลดไขมันคือออกกำลังกาย การคุมไม่กินหวานนะคะ อันนี้คือจะได้สุขภาพที่ดีมาก เมาส์เสร็จแล้วไปทำงานต่อ สิบแปดโมงสิบสี่แล้วทุกคน ไปทำงานที่เรารักก่อนนะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะนะคะ ทางอ่า ทักมาซื้อกันได้นะทุกคน ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง ห้า ห้า ที่ปุ้ยต้องพูดในนี้เพราะว่าปุ้ยจะเอาไปลงในแอป TikTok เอ้ยเอาไปลงใน YouTube นะคะ ปุ้ยเลยต้องบอกเบอร์โทรไปนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะ สวัสดีค่ะ รับตัวแทนได้ด้วยนะคะทุกคน